นายแพทย์ยงห่วงโควิดระบาดรอบสองจะคุมยาก ถามจะลดฉลองปีใหม่หรือรอปีหน้าได้ไหม นายแพทย์ยงห่วงโควิดระบาดรอบสองจะคุมยาก ถามจะลดฉลองปีใหม่หรือรอปีหน้าได้ไหม เพราะเคยทำสำเร็จมาแล้วเมื่อช่วงสงกรานต์ในการควบคุมการระบาดโควิด จากกรณีอธิบดีกรมควบคุมโรคและผู้ว่าสมุทรสาครตั้งโต๊ะแถลงข่าวด่วนเมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ถึงสถานการณ์โควิดในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งพบว่าล่าสุดมีผู้ติดเชื้อกว่า ห้าร้อย คน พร้อมสั่งล็อกดาวน์และเคอร์ฟิวในคืนนั้นทันที ล่าสุดวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ถึงโรคโควิด สิบเก้า กับเทศกาลเฉลิมฉลองปีใหม่ หลังมีการพบการติดเชื้อที่จังหวัดสมุทรสาครมากกว่า ห้าร้อย ราย โดยได้ระบุว่าในการระบาดระลอกแรกของไทยในเดือนมีนาคมและเมษายน ได้มีการเลื่อนวันปีใหม่ไทย ทำให้เราควบคุมประสบความสำเร็จภายในเมษายน ทั้งนี้การเดินทางและการควบคุมการเฉลิมฉลองต่างๆ ซึ่งถือว่าเป็นการรวมตัวของคนหมู่มาก ทำให้ยากต่อมาตรการในการกำหนดระยะห่าง ซึ่งปีใหม่กำลังจะเข้ามา หลายคนเตรียมเฉลิมฉลอง เราจะต้องคำนึงว่าในปีนี้จะไม่เหมือนเดิม สิ่งที่ต้องคำนึงก็คือจะต้องอยู่แบบวิถีชีวิตใหม่ ถ้าปีนี้เราฉลองให้น้อยลงด้วยการระมัดระวัง หรือลดละการเฉลิมฉลองปีใหม่ เหมือนตอนสงกรานต์ได้หรือไม่ การระบาดรอบสองทุกคนจะต้องช่วยกันป้องกัน ทุกคนรู้การกำหนดระยะห่าง ไม่สามารถทำได้เลย ถ้ามีการเฉลิมฉลอง เรารอไปปีหน้าได้ไหม เชื่อว่าในระยะเวลาอันใกล้ เราก็จะมีวัคซีนในการป้องกัน เมื่อประชาชนหมู่มากได้รับวัคซีนในการป้องกัน ภาวะปกติก็จะกลับมาเอง ถึงช้าหน่อยก็ยังดีใช่ไหม เราไม่อยากเสียปู่ย่าตายายที่เราเคารพรัก ถ้าเกิดการระบาดรอบสอง ก็จะเป็นการยากในการควบคุม ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด